นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ ก็กลับกลับสวัสดีเพื่อนรักนักตกปลาแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องหากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ มื้อนี้บ่าวหนุ่ยไม่ตั้งใจว่าสิถ่ายคลิปเด้อพี่น้องนี่มาลอง เทศไม้ปลานี่ครับนี่ขั้นเบ็ด แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเอาเป็นคลิปสั้นๆเด้อมันอาจสิบ่เห็นตอนเหยื่อปลาบ่าวหนุ่ยบ่ได้ตั้งกล้องเดี๋ยวบ่าวหนุ่ยสิลองตั้งกล้องไว้อยู่ดอกครับ เพื่อมันมีฟุกในงัดปลาให้เบิ่งจักตัวครับ แต่ว่าเที่ยวขึ้นมาแล้วนี่ก็มีอยู่ได้ครับเอาเพื่อนๆที่เขามารับชมเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ เอาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง ผมก็เล่าขึ้นมา ไปเบิ่งกันครับว่ามันสีน้อยมันสีใหญ่ แต่ว่าโตมันมีอะไรแล้วก็มีได้ครับไปเบิ่งครับ นี่ครับ ปลาจกใส่อยู่ประมาณราวๆสองกิโลครับ นี่ เบ็ดผมเอามาประมาณสี่ห้าขั้นขั้นหน่อยกินดีดีครับมื้อนี้พูนครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งตอนถ่ายเด้อ นี่ครับมาเบิ่งหลอกใหม่ครับผมสั่งหลอกมาใหม่ หลอกหกพันดึงขึ้นง่ายง่ายขั้นก็ได้หน่อยแต่ว่าเอา เดี๋ยว นี่แหละครับ เดี๋ยวสิปลดมันก็สิโยกให้เบิ่งเลยครับ โอ้กินเลิกครับโอ้บ่เลิกบ่เลิก อืม นี่ครับ ใส่ประมาณสองกิโลครับ นี่ก็ได้แน่เราได้ครับ อืม อืมเรียบร้อยครับ มาดูวิธีปั่นเหยื่อของบ่าวหนุ่ยครับ เอาโฟมกัน โฟมกันครับ เดี๋ยวก็หลุมมันใหญ่ๆนี่ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อที่ผมใส่มื้อนี้เด้อครับ ไผ่เขียวครับไผ่เขียวบักพร้าวแล้วก็แยมโล แล้วก็ห้ำครับแล้วก็มี หัวหารปลาดุกเม็ดครับ ผมก็เล่นแต่จังสี่ละครับ ของสองสามมือของหันผมมาได้ ปลาสวายใหญ่ครับรุ่นเจ็ดกิโลครับก็ได้อยู่นี่ละให้ที่ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่ง ของสองสามมือที่แล้วครับ วันนี้ผมมากอะ คิดว่าสิบ่ได้ทายนะ มันก็ได้ทายจุดใดละครับ คันนี้คือมีอาการครับพี่น้อง คันนี้มีอาการครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งครับ นี่คันนี้มีอาการพี่น้อง คันเล็กกินแล้วครับผมว่าแต่สิบ่ได้เบิ้งว่ามันกิน เอาเห็นจะได้ <coughs> โซปลาโซปลาเนี่ย โอ้ย <laughs> ปลาสวยน้อย โอ้ย นี่ครับ ให้ทุกคนได้บูมมาได้เบิ่งปลาสวยหน่อยครับ ปลาโจกปลานี่ตัวใหญ่บ่ได้เอาได้เบิ่งตัวหน่อยตัวหนึ่งก็ยังใครว่าบ่ได้เห็นเนาะครับเนาะครับไปครับ อืมพอได้ปลาสร้อยเล็กขึ้นมาหนึ่งตัวก็เงียบเลยครับ แต่โดนปลาโจกปลากระจอกใหญ่ขึ้นมา เงียบเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นครับเนี่ยครับ ผมมาทำงานเก็บขึ้นมาแล้วสองหลังครับ ที่มันได้ปลาเล็กปลาสร้อยนะก็คือมี เบ็ดเบอร์สามนะสองหลังครับตะกร้อเบอร์สามแล้วก็สามตะกร้อเนี่ย เป็นเบอร์แปดนะครับ ผมก็จะ นี่ครับก็มาสรุปกันครับเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ โจกตัวนี้แปดสองโลครับ ปลานกเขา ปลาโจกมาสรุปกันครับ กำลังจะเดินไปหารถครับ หารถจะกลับบ้าน เนี่ยครับ คู่ใจผมมาแล้ว ซาเล้งคู่ใจผมครับ มาดูกันอีกครั้งครับเนี่ย ตัวใหญ่ประมาณสองโล คลิปนี้ก็มันอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินครับประมาณสองสามโลครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ